สุดยอดรถครอบครัว HYUNDAI Deluxe ตัวท็อป 11 ที่นั่งนะคะ คันนี้ค่ะจดทะเบียนการใช้งานปี 2015 ค่ะ มาพร้อมกับเรทผ่อนเบาๆเพียงแค่ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ วันนี้น้องกิ่งมาจัดโปรโมชั่นนะคะ เอาไปในราคาถูกสุดๆเลยค่ะ เพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะ เรทผ่อนเบาๆเพียงแค่ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ออกรถกับน้องกิ่งภายในวันนี้น้องกิ่งรับผิดชอบให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ ฟรีประกันภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ และยังมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีก 1 ปี ค่ะกับเจ้า HYUNDAI ตัวท็อป 11 ที่นั่งนะคะ คันนี้ค่ะปี 2015 นะคะ น้องกิ่งบอกได้เลยค่ะ มาพร้อมกับสภาพที่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลสวยๆใสๆแบบนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลสุดหรูเลยนะคะ นี้นะคะมาพร้อมกับหน้ากระจังลายนอนสุดหรูเลยค่ะ เป็นโครเมียมสลับกับสีดำนะคะ ด้านหน้าของเขาค่ะ มาพร้อมกับไฟนะคะดวงใหญ่ๆใสๆกลมโตแบบนี้นะคะ และมีไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ เจ้าคันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 ลายเขากวางสุดหรูเลยค่ะ มาชมโครงสร้างตัวรถกันต่อเลยนะคะ เจ้าคันนี้ค่ะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะคะ จุดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้ค่ะซอกมุมเดิมๆนะคะ รอยน็อตไม่มีการงัดแงะแกะไขค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบเลยค่ะ มาพร้อมกับภายในสีครีมสุดหรูเลยนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะคันนี้นะคะน้องกิ่งบอกได้เลยค่ะ ว่าสภาพเบาะใหม่มากๆเลยนะคะ ยังนุ่มๆแน่นๆอยู่เลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ และที่สำคัญค่ะใช้ไปน้อยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ และดีไซน์การตกแต่งของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมกับลายไม้สีโอ๊กสุดหรูแบบนี้ค่ะด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายค่ะ เจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็มีระบบนำทางด้วยค่ะ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เชื่อมต่อด้วยนะคะคันนี้ค่ะน้องกิ่งบอกได้เลยนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันที่สุดหรูมากๆค่ะ และมาพร้อมกับระบบแอร์ของเขาสามารถแยกได้หน้าหลังนะคะ จะเปิดแค่เฉพาะด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดด้านหลังด้วยน้องกิ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีบวกลบให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องจุดบุหรี่ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะครบทั้ง 11 ที่นั่งเลยนะคะ มีทั้ง 3 แถวเลยนะคะ เบาะของเขานะคะใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยค่ะ ยังนุ่มๆแน่นๆอยู่เลยนะคะ และสุดพิเศษค่ะในรุ่นตัวท็อป Deluxe นะคะ ก็จะมาพร้อมกับจอเพดานค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับจอด้านหน้าได้นะคะ แอร์ด้านหลังนะคะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้ค่ะ มีให้ทั้งหมด 6 ช่องนะคะ 3 แถวซ้ายขวาเลยค่ะน้องกิ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันอย่างแน่นอนค่ะ รถสวยราคาประหยัดแบบนี้นะคะ แถมได้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นานๆจะมาจัดสักทีนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจอยู่ไม่ต้องคิดนานเลยค่ะ เจอรถสวยแบบนี้นะคะ ต้องรีบจองเลยค่ะ รีบโทรมารับโปรโมชั่นกับน้องกิ่งได้เลยนะคะ ในส่วนท้ายของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับไฟเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัว H1 เลยนะคะ รุ่น Deluxe ค่ะ เซ็นเซอร์ของเขานะคะ มีทั้งหมด 4 จุดค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ฝาท้ายเปิดง่ายเบามือมากๆค่ะ มาพร้อมกับโครงสร้างเดิมๆนะคะ ระบบโช้คเดิมจากศูนย์ค่ะ โครงสร้างสวยๆค่ะ รอยน็อตไม่มีการงัดแงะแกะไขออกมาเลยนะคะ และส่วนท้ายสุดของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ แถวหลังสุดสามารถพับที่นั่งนะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยหรือว่าเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ เริ่มจากโครงสร้างด้านหน้าค่ะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆจากศูนย์นะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมค่ะ คันนี้นะคะเป็นระบบเครื่องยนต์ A2 แล้วค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 175 แรงม้าค่ะ น้องกิ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าขับดีขับเร็วขับประหยัดอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยนะคะน้องกิ่งได้นำทีมช่างค่ะมาตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบฟังก์ชันต่างๆให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพื่อเพิ่มความอุ่นใจน้องกิ่งมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีก1 ปีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะคะ โทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ น้องกิ่งส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับเอกสารมาจากไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้าน มีผลอนุมัติผ่านน้องกิ่งจะส่งรถสวยๆคันนี้ให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ